3 superfood ใน 1 ซองเดียวกัน ทุกคนควรจะทานให้ได้วันละ 1 ซองเท่านั้น ของเราเนี่ยเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆ ไม่ต้องทานเยอะ ทานแล้วค่ะ ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ตับนะคะบำรุงน้ำเหลืองช่วยฟอกเลือดช่วยระบบย่อยนะคะ ลดกรดไหลย้อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเลือดสะอาดตับสะอาดนะคะ สุขภาพของเราเนี่ยก็จะดีด้วย นอกจากเราได้คลอโรฟิลล์นะที่ช่วยในเรื่องของการชำระล้างระบบเลือดในร่างกายระบบลำไส้ทำให้สิ่งสกปรกออกไปจากร่างกายนี้แล้วนะ ยังมีแอนโทนจากมังคุดซึ่งตัวนี้เนี่ยช่วยลดการอักเสบช่วยต้านเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็ยังมีมะขามป้อม ซึ่งให้วิตามินซีสูงมากเรียกได้ว่าตัว DTX คลอโรฟิลของเราเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่พิเศษมากๆ ทานง่ายมากก็คือเราชงใส่น้ำเนี่ยนะคะ ประมาณ 600 ml ก็คือน้ำขวด 10 บาทนะคะ แล้วเนี่ยแต่จริงๆหนิงชอบทานกับน้ำแข็ง บางคนไม่ทานบางคนทาน